เคล็ดลับ หวังสิ่งใดได้สมหวัง หรือได้สมความปรารถนา ท่านเคยนึกถึงตัวเลขบ้างไหม เช่น นั่งบนรถเดินทางไป แล้วนึกถึงตัวเลขที่เราต้องการ อย่างเช่น อาจารย์นันต้องการเห็นเลข เก้าเจ็ด และเลข เก้าเจ็ด ก็มาตลอดทาง ระหว่างที่เรานั่งรถไป จากกรุงเทพถึงเขาค้อ และจากเขาค้อมาถึงกรุงเทพ เราก็นั่งคุยกันระหว่างเพื่อนร่วมทาง และบอกว่าเชื่อกฎแรงดึงดูดไหม เชื่อเรื่องการโฟกัสไหม มีเพื่อนบอกว่าถ้าเห็น เก้าเจ็ด มาสักสามคันก็จะเชื่อ เพราะเขาไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เลย ระหว่างทางในการกลับมา เก้าเจ็ด ก็มานับไม่ถ้วน มากกว่า ยี่สิบ คัน ดังนั้นเพื่อนร่วมทางก็น่าจะเชื่ออยู่ ทุกท่านลองไปนึกหัดนึกถึงตัวเลขที่เราโฟกัส อันนี้สอนให้รู้ว่าการจดจ่อสิ่งใดเราก็จะเห็นสิ่งนั้น ถ้าเรามองข้ามเราไม่จดจ่อเราก็จะไม่เห็น ดังนั้นเคล็ดลับการหวังสิ่งใดจะได้สมหวัง คือการตั้งเป้าหมายนั่นเอง การตั้งเป้าหมายวิธีการตั้งทุกคนรู้แล้วว่าการตั้งเป้าหมายต้องกำหนดชัดเจนแน่นอน ถ้าเราไม่แน่นอนจักรวาลก็ไม่แน่นอนกับเรา จักรวาลท่านเป็นผู้ให้เราในสิ่งที่เราหวังไว้ แต่เรายังไม่ชัดเจนกับตัวเองว่าต้องการอะไรกันแน่ ท่านก็เลยให้สิ่งที่ไม่ชัดเจนมากับเรา เมื่อเรากำหนดชัดเจนแล้วอยากได้เงินจำนวนเงินเท่าไหร่ ตั้งเป้าหมายไว้ กำหนดวันเวลาแน่นอน สถานที่ แต่กำหนดแล้วทำไมไม่ได้สักที อันนี้ก็คือมันเป็น output เราหวังแค่ output แต่อาจารย์จะให้เราหวังถึง outcome ตัวอย่างเช่น มีชายคนหนึ่ง มีเจ้าของที่ดิน ซึ่งที่ดินนี้แห้งแล้งมากมาย มานานหลายสิบปี ดินแยกแตกแหง เขาก็พาเพื่อนคนหนึ่งขึ้นรถไปขับไปดูที่ดินของเขา ซึ่งกว้างใหญ่ไพศาลหลายไร่ ที่ดินนั้นก็แห้งแล้งมาหลายปี ชายคนนี้ก็ลงจากรถไป ก็เอาไม้เขี่ยพื้นดิน แล้วก็เอาเท้าย่ำย่ำย่ำ แล้วก็พึมพำพึมพำพึมพำ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาบนรถ ขับรถพา เพื่อนออกมาฝนก็ตกชุ่มฉ่ำชุ่มเย็น เพื่อนก็ถามว่าที่ไปพูดนั้นน่ะพูดขอฝนหรือ เขาบอกไม่ใช่ เขาไม่ได้มองแค่ขอฝน ไม่ได้ฝนตก แต่เขามองไปเลยถึงฝน ไปถึงเอาคำ เอาคำของผืนดินนี้ เขาบอกว่ามีต้นไม้ขึ้น อ่า แล้วก็มีคนมาปลูกบ้านเรือน มีเด็กเล็ก มีผู้คนอะไรมากมายเป็นชุมชน เขามองเลยไปกว่านั้นว่าพื้นดินนี้อุดมสมบูรณ์ แม้กระทั่งมีคนมา อ่า ตั้งรกรากเป็นชุมชนขึ้น เขามองไปถึงขนาดนั้น เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการตั้งเป้าหมายให้เราตั้งสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราต้องการ เช่นเราต้องการเงิน หนึ่งล้านบาท เราต้องดูผลเอาคำว่าเงินที่หนึ่งล้านบาทนี้เราจะไปทำอะไรได้บ้าง ต้องแจกแจงรายละเอียด เราถึงจะได้ มาอย่างรวดเร็วและว่องไว แต่ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้โดยที่ไม่มีกำหนดวันเวลาสถานที่ได้มาจริงแต่เราไม่คู่ควร ได้มาเงินนั้นก็จากไป เพราะเราไม่มีวัตถุประสงค์ชัดเจนแน่นอนว่าเราต้องการ ได้มันมาเพื่ออะไร ดังนั้นทุกท่านรู้เคล็ดลับสิ่งนี้แล้วหวังสิ่งใดได้สมหวังเราจะต้องตั้งเจตนารมณ์ว่าได้มาแล้วเราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เอาไปใช้เพื่ออะไร ถ้า Big Why จะได้มามากมาย เช่น ไป ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือประเทศชาติ ช่วยเหลือชาวโลก อย่างนี้ท่านจะได้มา แล้วท่านก็ต้องตั้งมั่นอยู่ในความอุดมสมบูรณ์ อย่าเป็นคนที่ขาดแคลน ถ้าเราขอแสดงว่าเราขาดแคลน จักรวาลก็จะไม่ได้ จะไม่ให้สิ่งนั้นมา อาจารย์นันได้รับสิ่งต่างๆมา เพราะว่าเราจะ นึกปิ๊งแวบ นึกคิด สิ่งนั้น แล้วเราก็ปล่อยวาง แล้วเราก็ไม่เซาซีไม่ลังเลไม่อะไร แต่ลงมือทำไปตามสิ่งที่เราปิ๊งแวบ วิธีคิดวิธีทำก็จะตามมาเอง เราก็ลงมือตามนั้น อาจารย์ก็ได้ผลลัพธ์ความสำเร็จมาทุกวันนี้ ใครอยากได้วิธีเขียนเลยว่าอยากได้ใต้คอมเมนต์นะคะ เป็นประกาศเจตจำนงของเราว่าอยากได้ แล้วเราก็จะได้มาเอง วิธีการคือให้ทุกคน ใช้กฎแรงดึงดูด แล้วก็ทำสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ที่ในบ้านจะมุมไหนก็ได้ตามมุมไหนของห้องก็ได้ เวลาเรานึกถึงสิ่งที่ดีๆ นึกถึงข้าวของที่เราอยากได้ เราก็ไปพูดตรงนั้น ไปในที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้น สถานที่เงียบสงบ แล้วเราก็พูด ไม่ว่าจะคิดอะไรจะขออะไรก็ไปที่ตรงนั้น สิ่งนี้ให้เราเรียกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เรียกสถานที่นั้นว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่ไม่มีคนจอแจจอกแจ๊ก แล้วก็เป็นที่ของเราเองที่เรากำหนดเอาไว้ อาจจะเป็นโต๊ะทำงานในบ้าน หรืออาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าที่เรากำหนดไว้ว่านี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา เป็นที่ใส่ของอันมีค่าที่เราต้องการ อยากได้อะไรก็ไปใส่ตรงนั้น เช่น อยากได้เงินทอง อยากได้บ้าน อยากได้รถ อยากได้เที่ยว อยากได้ความสุข อยากได้ความสงบ อยากมีชีวิตที่ไลฟ์สไตล์ อย่างนี้เป็นต้น ไปบอก ไปพูดทุกวันด้วยสิ่งดีๆ ด้วยอารมณ์ที่เบิกบานอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่สุข ไม่ใช่สภาวะอารมณ์ที่ทุกข์ เราหัดทำอย่างนี้เป็นประจำ เป็นประจำ ท่านเชื่อหรือไม่ เงินทองของท่านก็จะตามมาหาท่าน นี่คือการใช้กฎแรงดึงดูด เป็นเคล็ดลับวิธีหนึ่ง ซึ่งเราต้องฝึก ฝึกจิตไป ฝึกไป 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 ในที่สุดท่านจะได้พลังเนรมิตนี้ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ มาสเตอร์ เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ